สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน วันนี้ช่องป้าอ้อยคนเหน่อ จะพาเพื่อนๆมาคุยถึงเรื่องอะไร แต่ก่อนอื่นนี่อวดก่อน นี่ลูกจันทร์ ป้าอ้อยลูกสาวป้าอ้อยเอามาปลูกตั้งแต่เขาเรียนอยู่มสี่แล้วมั้งทุกวันนี้เขาเรียนจบปริญญาตรีแล้วนะจ๊ะ เพิ่งจะจบปีนี้แล้วจ้ะเพิ่งจะทำงานได้เดือนแรกนี่ออกแล้วเพื่อนๆเพื่อนๆนับไปสิกี่กี่ปีเกือบสิบปีแล้วมั้ง <laughs> นี่มีลูกเดียวนำให้มันล่วงแม่ลงมานึกว่ามะเขือขึ้นไข่วะ ป้าอ้อยเดินไปเก็บนี่มีลูกจันแล้วดีใจจังเลย อ่ะเรามาเล่าเรื่องของเรากันดีกว่าวันนี้เพื่อนๆ ป้าอ้อยก็จะมาเล่าถึงว่ามีเพื่อนๆถามมาว่าป้าอ้อยทำบอนฟอร์มกอฟังกอเป็นยังไง หัวแบบไหนอะไรอะไรเริ่มจากเริ่มเลยแล้วก็ให้เพื่อนๆมีหัวบอนก็เลยแหละเพื่อนๆเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆที่รักทุกคน หัวบอนป้าอ้อยก็ไม่มีแล้วขุดไข่กินเรียบไปแล้ว นี่ไปขุดมาไม้ป้าก้านดำต้นหนึ่งที่ป้าอ้อยบอกฟังไว้ใต้ต้นมะขามเพื่อนๆนี่คือต้นสุดท้ายที่มี <laughs> ที่พอจะเป็นแม่พันธุ์ได้เพื่อนๆดูใบ ใบไม่สวยความสวยเราไม่ต้องคิดถึงนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆใครจะปลูกหรือทำคิดว่าเอาหัวบอนฟอร์มกอความสวยไม่ต้องพูดถึงเพื่อนๆเราเอาแค่สวยธรรมชาติธรรมชาติที่เข้าสรรสร้างให้ต้นบอนมีด้วยตัวเองมันก็จะต้องมีใบเหี่ยวใบเล็กใบน้อย ใบไม้เกิดไม้นี่ไม่สวยตรงไหนเพื่อนๆดูเห็นไหมเนี่ยไม้ป้าก้านดำ เนี่ยพอเพื่อนๆได้ป่าเพื่อนๆก็ไปขุดมานี่ป้าอ้อยไปขุด ฟังไว้นานแล้วไม่รู้ว่ามันมีลูกหรือไม่มีหรือว่าไม่มีนอไม่มีนี่ป้าอ้อยวันนี้เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมๆให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆไม่ต้องเบื่อหรอกนะเพราะเพื่อนๆบางคนก็ไม่เข้าใจเรื่องฟอร์มกอเพราะโดยมากป้าอ้อยอ่ะ จะเน้นว่าป้าอ้อยจะปลูกนอกตู้แล้วก็ทำฟอร์มกอไงเพื่อนๆป้าอ้อยจะไม่ได้บอนในตู้นะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เราก็ต้องล้างล้างให้เพื่อนๆเห็นเลยว่า นี่อันนี้อี มีไอ้เดือดนี่เพื่อนๆอ้าวมันมีซ่องนี่ เนี่ยถ้านั้นมันจะแยกมาจากแม่มันแล้วเนี่ยเพื่อนๆเห็นป่ะเนี่ยป้าอ้อยไม่เคยไปดูดำดูดีมันเลย ทิ้งมันนู้นแหละตายต้นมะขามมันอีอีมีไอ้เดือดด้วย <laughs> ตอนเด็กๆนะโหจับเกี้ยวปักเบ็ดสนุกจะตายนี่เพื่อนๆนี่เนี่ย ป้าอ้อยจำได้ว่าไปฟังหัวเดียวเนี่ยมันก็จะแยกจากแม่มันมามันจะมีหัวมันจะสร้างหัวของมันเองนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยใครที่มีบอนฟอร์มกออุ้ยดูทำนิ้วกรีดด้วยตะแคงเอาไหมจับไหม นี่เพื่อนๆอ้อมานี่มันจะเป็นงี้นะตอนป้าอ้อยฟังอะฟังหัวเดียวนะจ๊ะเพื่อนๆฟังมันทิ้งไปยังไงแล้วนี่แล้วน้องก็จะมีตุ้มเล็กตุ้มน้อยตุ้มกระติ้วริ้วมีนอมีเนอร์เยอะแยะเพื่อนๆนี่ฉีกไปเลยกาบในไม่ดี อึ๊บนี่กาบในไม่ดีทิ้งสิครับเพื่อนๆไม่ต้องเอาไว้นี่เราพามาดู อ้าวล้างอีกรอบเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเพื่อให้เพื่อนๆให้ความสงสัย มันก็จะได้หัวแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆอันนี้คือไม้ป่าก้านดำเพื่อนๆก็ดูนะ อ่าพอวิธีของป้าอ้อยก็ ล้างมีดก่อน นี่ถ้ามันมีนี่มันมีนออย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆเพื่อนๆแงะเลย ที่มันมีต้นด้วยอ่ะเพื่อนๆเพื่อนๆก็แงะเข้าเข้าไปอย่างนี้แหละ อย่าให้เข้าไปปาดอันอื่นเนี่ยเพื่อนๆเอาออกมาแบบเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆก็ฟังได้อีกหนึ่งต้น นี่คือการ การที่เรา ใส่ขั้นวะ มันได้ไหมนี่ การที่เราจะจะมีบอนซี่เพิ่ม นี่ วิธีทำของป้าอ้อยป้าอ้อยจะทำแบบนี้นะจ๊ะและเนี่ยรากเนี่ย ท่านั้นเพื่อนๆก็ตัดทิ้งไปได้เลยแต่ป้าอ้อยวันนี้ไม่ได้หยิบกรรไกรมาก็เลย ไม่ตัดเนี่ยเนี่ยนี่อยู่ในดินเลยนะจ๊ะ จะบอกว่าเคี้ยวน้องเยอะมากเนี่ยใบไหนที่มัน คิดว่ามันร่วงแล้วมันไม่นั้นเพื่อนๆเด็ดทิ้งไปเลยนะจ๊ะไม่ต้องเสียดายน้อง แล้วพอเจออย่างนี้ปั๊บให้ป่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมมันมีเคี้ยว เขาเรียกเคี้ยวใช่ไหมแบบเนี้ยนะเยอะแยะตะปุ่มตะปั้มไปหมด เพื่อนๆก็เจาะเลยจ้ะ ปาดจอมเลย ปาดแบบที่ป้าอ้อยบอกเลย อ้าวเสียงมันใหญ่อูดนี่เพื่อนๆ เห็นปะ ปาดให้เลือดแบบนี้เลยนะถ้าสูตรป้าอ้อยเนี่ยแบบเนี้ยเพื่อนๆก็ฟังแช่น้ำไปเลย แช่ไว้สามวัน แล้วเพื่อนๆค่อยมาปลูก ส่วนหัวนี่เพื่อนๆก็เอาฟังลงในกระถาง บางคนก็กบให้มิดก็ได้หรือว่ากบแค่ผิวๆข้างๆนี่แล้วให้เลือตรงนี้ไว้เพื่อ ไอ้นี้จะได้ขึ้นมาไวๆ ก็ไม่เป็นไรไอ้อย่างนี้แล้วแต่ไข่สะดวกรากนี่ก็ตัดให้หมดไปเลยแต่ป้าอ้อยจะยังไม่ตัดนะทำให้เพื่อนๆดูนี่คือหลักการแต่ป้าอ้อยอาจจะทิ้งให้ยางตรงเนี้ยเข้าแห้งก่อนแล้วป้าอ้อยถึงจะไปฟังไม่ได้ทาปูนแดงหรือใดๆทั้งสิ้น แล้วมา มาอย่างที่สอง อันนี้ก็คือ คือสิ่งที่ป้าอ้อยทำไว้ มันก็คือใกล้ตัวงามที่ป้าอ้อยอันนี้คือต้นแม่ ต้นแม่เนี่ยเนี่ยคือเดี๋ยวมันอยู่นอกตู้ต้นไม้จะสั้นจะไม่ยาว บอนนอกตู้จะเป็นพุ่มๆเตี้ยๆป้อมๆกระปุกลุกเหมือนป้าอ้อยอย่างงี้นะจ๊ะจะไม่สูงยาวเข้าดีมันหุ่นหนังแบบนะจ๊ะบอกไว้ได้เลยนี่เนี่ยคือต้นแม่ ต้นแม่ของต้นนี่ที่ป้าอ้อยป้าจอมหรือฟังหัวมาเราก็อยากจะรู้ใช่ไหมจ๊ะว่าเข้า ป้าอ้อยก็ไม่เคยรู้หรอกนะ ว่าพอป้าจอมมาฟังหัวแล้วหัวของน้องจะยังอยู่ดี หรือว่ายังไงเพราะว่าพอนั้นก็มีเพื่อนๆเอฟไปเลยค่ายไปเลยเพื่อนๆป้าอ้อยก็จะค่ายยกไปเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ป้าอ้อยจะยอมเลยนะใกล้ตัวงามเลยนะเพื่อนๆนะ เอามาเนี่ยทำเพื่อเพื่อนๆโดยเฉพาะเทสิครับเดี๋ยวก่อน เอากระมังแป๊บนึงลืมแยะ ในเมื่อ ป้าอ้อยก็ส่งไส้เนาะเพื่อนๆก็ส่งไส้ว่าเอ๊ะสร้างบอนฟอร์มกอมาจะมีหัวหรือเปล่าเนาะ ไล่ๆต้นรวมกันหรือเปล่าของป้าอ้อยฟอร์มกอก็คือฟอร์มกอหัวเดียวนะจ๊ะถ้าไล่ต้นก็จะบอกว่าไล่ต้น นี่ เราเทครับเพื่อนๆ ไม่ต้องรอหักให้หัก ป้าอ้อยไม่ส้นอยากให้เพื่อนๆเห็นเห็นถึงความว่า นี่เห็นปะปูกระดิ่งของป้าอ้อยนะ ป้าอ้อยดิ่งกันล้วนนะ ป้าอ้อยชอบนะป้าอ้อยว่าปูกับดินน่ะ มันดีแล้วหัวมันโตไวไงเพื่อนๆนี่ นี่น้องเริ่มสร้างหัวเริ่มสร้างอะไร แล้วป้าอ้อยจะจะล้างเลยนะล้างดินให้เพื่อนๆเห็นไปเลย นี่เพื่อนๆนี่คือไก่ตัวงาม ซึ่งก็มีหัวเห็นป่ะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยป้าอ้อยก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แล้วมันก็ยังมีต้นเล็กต้นน้อยนึงนี้นะเนี่ยที่จะขึ้นอีกนี่ สามโอ้ไล่ต้นเลยเขี้ยวๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นป่ะ เนี่ย นี่คือบอนฟอร์มกอที่ฟังหัว พออันเนี้ยหัวก็ ก็ใหญ่เท่าๆนี้แหละเพื่อนๆที่ป้าอ้อยฟัง เมื่อว่าถ่ายมันจะยุบเพื่อจะมาสร้างหัวของแต่ละต้นของหนองเนาะป้าอ้อยคิดว่าอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนได้ต้องการจำนวนเยอะเพื่อนๆเนี่ยเอาเอามีดปาดชึบปาดชึบปาดชึบแล้วก็เอาหัวเนี่ยฟังต่อไปเลยแล้วมันก็จะขึ้นอีกเนี่ยมันมีเขี้ยวๆนี่ลอมๆนี่เห็นป่ะเพื่อนๆนี่มันจะขึ้นอีกนะจ๊ะ นี่นี่คือต้นต้นหัวจริงๆที่ป้าอ้อยฟังลงไปนี่จะออกมาลักษณะนี้เพื่อนๆอ่านี้ให้ดูเดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะตาย อึ๊บ แช่น้ำไปเลยบอนซี่เพื่อนๆยังไงก็ไม่ตายนั่นแหละอีกต้นนึงหยิบมาแม่แม่นี่ อันนี้ช้างเผือกใบบัวเดี๋ยวว่าด้วยเรื่องช้างเผือกใบบัวก่อน ต้นนี้ที่ป้าอ้อยป้าจอมมานี่เลือดน้องอยู่ต้นเดียวยังไม่มีใครเอฟ เพราะใครๆก็บอกมีแล้วแต่ป้าอ้อยไม่เชื่อใจพอน้องซ้วยแล้วซี่ก็ไม่ใช่ซี่ตองอ่อนด้วย <laughs> นี่ อันนี้คืออะไร อันนี้คือแม่มัน ใครที่ติดตามป้าอ้อยมาตั้งแต่คลิปแรกๆเพื่อนๆวันนั้นมันมีกี่ใบป้าอ้อยบอกแล้วใช่ไหมให้แช่น้ำใช่ไหมแล้วมาปลูกน้องตายไหมน้องไม่ตายแถมนี่ซี่ใบนะจ๊ะเพื่อนๆบอนนอกตู้ช้างเผือกใบบัว ถามว่าเอาไม้ปักค้ำไม้ไหนกระกิ่งไม้ที่อยู่ใต้ต้นไม้แหละนี่อ่านี่ครับ นี่บอนนอกตู้ของป้าอ้อยก็จะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าทำแบบทรงๆนะเพื่อนๆคือกิ่งไม้เนี่ยมันมันดีมันไม่มีเชื้อรานะไอ้ไม้เราชาวบ้านเราเนี่ยปักไปได้ แต่นี้ป้าอ้อยก็คงไม่ต้องไปนั้นเข้าแล้วแหละเพราะว่าเข้าโตแข็งแรงดีแล้วตอนแรกๆก็นั้นนี่เพื่อนๆแข็งแรงดี เนี่ย แล้วนี่ก็ก็เนี่ย ให้หมายเพื่อนๆดูกิ่งก้านสาขาใหญ่เลยนะไม่รู้ว่าหัว <laughs> จะมีอีกแล้วหรือเปล่าแต่ป้าอ้อยก็ยังจะไม่ไม่ไม่ยากหรือหรือเราจะหรือดูเพื่อพิสูจน์ แต่นี้มันก็ประมาณซ่อง เดือนหนึ่งสิเพื่อนๆเดือนเข้าเดือนที่สองก็ป้าอ้อยเพิ่งจะทำคลิปมาได้เดือนเดือนครึ่งเนี่ย เนี่ยแต่ช้างใบบัวนะมันคงไอ้นี้ไงเพื่อนๆมันโตไวอ่านี้เนี่ยป้าอ้อยจะมาลือให้เพื่อนๆดูอีกนะอีกต้นหนึ่งเพื่อดูหัว หัวของท่านว่ามันจะมีลักษณะแบบไหนต้นใหญ่นะอันนี้ มันจะเหมือนไก่ตัวงามมากิ้งหรือเปล่าเพื่อนๆอู้นี่ดูราก นี่ไหมเนี่ยป้าอ้อยชอบนะเพื่อนๆเนี่ยไอ้ที่เลี้ยงในน้ำนะเอาออกอีกแล้วเอาออกมาเลี้ยงข้างนอกอย่างเดิม ป้าอ้อย ไข่ที่เอฟบอลป้าอ้อยนะจ๊ะเพื่อนๆจะต้องบอกว่าของป้าอ้อยนะเน้นฟอร์มกอและเน้นบอนนอกตู้ น้องก็คือจะแข็งแรงสดใส เอาไปอะถึงมีใบเรื่องมั้งนิดน้อยแต่ก็ไม่ต้องกลัวจะน้องไม่เหี่ยวไม่ตายแน่นอนบอนป้าอ้อยทนถึกทนทานเหมือนป้าอ้อยนี่แหละรับรอง อ้วนๆอวบๆเตี้ยๆปอมๆปูๆเหมือนทั้งกระปุกตั้งชายแหละเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆฮ่าๆ เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยดินดีจะตาย ใครจะมาว่านี่ ป้าอ้อยก็ปลูกอย่างเงี้ยมันจะน่าจะไหลโอ้มาใส่ไอ้ใบพนันวันนั้นแล้วแล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูไม่ได้เรื่องนะป้าอ้อยจะไปเอาลืออีกแล้วนะเพื่อนๆป้าอ้อยไม่เอาหรอกป้าอ้อยชอบดินที่ป้าอ้อยมากเนี่ยเนี่ยดีจะตายเพื่อนๆมันไม่ได้ดินนะนี่มันดินมันก็ดีเนี่ยล้างก็ ชอบคิดไปเองว่าของตัวเองไม่ดีทั้งๆที่ของตัวเองก็ดีนี่แหละแต่บางทีมันเป็นที่ต้นไม้นี่เพื่อนๆอันนี้ก็คือหัวของน้อง นี่เห็นปะฟังนี่หัวล้อมรอบบอกแล้วอันนี้เกิดก้อนเกิดก้อนก็จะใหญ่ เกิดล่างก็จะนั่นนี่ที่เกิดไม่ก็มีนี่นอข้าวกระติ้วริ้วกระติ้วริ้วนี่นี่นอไม่เห็นป่ะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยแล้วสมมติใครที่ซื้อปลาอ้อยไปที่คิดว่าจะไปจำหน่ายหรืออะไรนะหนึ่งไม่ตาย ซ่องเป็นฟอร์มก่อปลูกได้สวยงามอลังช่างดูนี่ดูต้นดูต้นน้องซ้ำเอาไปแยกนี่ พอแยกมีส่วนดียังไงดียังไงบอนที่กอดียังไง เกิดมาน้องก็มีซี่ให้ท่านเลยนะครับเออมีซี่ให้เพื่อนๆเลยนี่ เกิดมาท่านก็ไม่ต้องมาเคี่ยวอื้อเคี่ยวอึ้งสำหรับบอนที่ไม่กัดซี่นี่เพื่อนๆสามารถแยก แยกได้กี่ต้นไม่รู้เลยเนี่ยให้มา จากฟอร์มกอหรือว่าเพื่อนๆจะทำเองที่บ้านเพื่อขยายพันธุ์ไม่คิดจำหน่ายยิ่งดีใหญ่เลยนะถ้าเพื่อนๆแบบจะขยายแบบสะสมเอาไว้แจกพี่แจกน้องเนี่ยเพื่อนๆทำเหมือนป้าอ้อยพอนายก็แงะทีละต้นเนี่ยน้องก็จะแข็งแรงดีเพื่อนๆนี่ เห็นปะต้นแข็งแรงดีน้องก็จะไม่มีไอ้นี่เลยนี่ นี่เป็นคือทางเลือก ทางเลือกของเพื่อนๆนะจ๊ะแล้วแต่ว่าใครจะเลือกแบบไหนเดี๋ยวฟังวะฟังไว้ในแก้วไอ้นี่แหละ <laughs> เดี๋ยว ปลูกใหม่ อันนี้ว่าด้วยเรื่องสหัสเดชะ เมื่อวานลืมมาแล้วไหนๆก็ลืมมาแล้วเพื่อนๆแงะครับนี่หนึ่ง ได้ละหนึ่งต้นนี่ปลูกไปอีกหนึ่งเดือน เดี๋ยวก็ ได้อีก นี่อันเนี้ยรากเฮี้ยนหมดเลยคือแบบน้องไม่ค่อยโตแหละ รากเฮี้ยนหมดแหละ ไม่เคยปาดไม่เคยพามเลยแต่อันนี้หัวเล็ก แต่ความแก่ข้อบอกนี้เลือกโอโลใช่ไหมเพื่อนๆอืม อืม อึ๊บ จะต้องแช่น้ำไปก่อนเดี๋ยวน้องตายแต่น้องไม่ตายหรอกบอนซี่เนี่ยเนี่ยดินป้าอ้อยผสมเองเนี่ยดีจะตายล้วนดีเด้อ ป้าอ้อยอะรู้แหละ ป้าอ้อยมาสังเกตนะ ดินนี่ก็มีส่วนนะเนี่ยป้าอ้อยเอาใบก้ามปูมาเนี่ยนะเอามาผสมกับดินที่ลงให้เพื่อนๆวันนั้นใช่ป่ะที่คิดว่าบอนตัวเองใบไม้ใบตายอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเพราะดินเราหรือเปล่าอะไรอะไปซื้อใบก้ามปูมาทำ เพื่อนๆป้าอ้อยมีความรู้สึกว่ามันก็นิ่งๆ พอเอาน้ำอาจารย์ลองน้ำแล้วมันแช่มันก็น้ำมันก็เม่นๆเน่าๆเนี่ย ไม่รู้สิหรือป้าอ้อยจะคิดไปเองแต่บางทีมันอาจจะดีหรือใบก้ามปูเขายังมากมาไม่ได้ที่เราก็ไม่รู้เนาะเราก็จะไปว่าเขาเลย แต่ป้าอ้อยคิดแล้วละว่าไม่ work เดี๋ยวป้าอ้อยจะรื้อ รื้อแล้วก็ปลูกตามแบบฉบับของป้าอ้อยนี่แหละ เพื่ออะไรเพื่อนๆพอป้าอ้อยเลี้ยงนอกตู้แล้วที่ว่าวางกับพื้นวะเนี่ยวางกับพื้นดินพื้นอะไรเนี่ยพื้นดินมันก็มีความชื้นเวลาเรารดน้ำนะเพื่อนๆแล้วน้องอะถึงใบจะไม่สวยอะไรแต่น้องหัวจะใหญ่ไวไงก็ป้าอ้อยถึงได้บอกว่าป้าอ้อยจะเน้นทำฟอร์มกอขยายพันธุ์โดยฟอร์มกอแล้วก็แยกนออย่างเดียวจะไม่ผ่าหัวไงป้าอ้อยบอกก็จะได้มีแบ่งปันเพื่อนๆ เนาะเพื่อนๆใครชอบก็เอาไป เอาไปทำตาม อันนี้ก็คือต้นกวนอิมเอียงหยุดเลย ที่ป้าอ้อยบอกว่าเป็นแม่พันธุ์ของป้าอ้อยเพื่อนๆจับได้ไหมเดี๋ยววันนี้ป้าอ้อยว่าจะลองมาลือหัวดูเพราะว่า กวนอิมฟอร์มกอนะมีคนรับน้องแล้วนะจ๊ะ ป้าอ้อยก็เลยอันนี้จะลองมาลือแม่ดูเพราะว่าก่อนนั้นนะก็ประมาณสามสี่เดือนแล้วล่ะเข้าเดือนที่สี่สี่เดือนแล้ว เรามาลองดูกันว่าผ้าแล้วต้นแม่จะสร้างหัวได้แค่ไหนนะเพื่อนๆนะ ป้าอ้อยไม่รู้หรอกป้าอ้อยก็ไม่เคยสังเกตแต่นี้ป้าอ้อยทำ YouTube แล้วก็เลยคิดว่าสมควรที่จะเอามาให้เพื่อนๆดูว่า เออความเป็นไปได้ของการที่ว่าเราฟังหัวแล้วอ่ะน้องจะโตสักแค่ไหนใหญ่แค่ไหนอะไรประมาณเนี้ย ไม่รู้เลยจริงๆเพราะไม่เคยรื้อเลยเห็นแต่ต้นไม้ใบยุบก็ไอ้นั้น ก็ขวามาเลย ปรากฏว่าน้องยังไม่มีหัวเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ย สี่เดือนเพื่อนๆยังเลย ยัง แต่ถามว่าก็เพิ่งจะเริ่มดีตุ้ยๆแต่ถามว่ามีเขี้ยวล้อมรอบไปหมดเลย เพราะฉะนั้นอ๋อถ้าน้องมันแตกขึ้นมาตรงนี้ก็แสดงว่าเกิดจากเขี้ยวล้อมรอบที่ป้าอ้อยปาดไว้ตอนแรก เพิ่งจะสร้างมาได้นิดเดียวเพื่อนๆเราต้องรอไปอีกนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอันนี้ป้าอ้อยก็จะมีขยุกขยิกเราต้องฟังเขาต่อเพื่อนๆเนี่ยให้ดูนะเนี่ยสี่เดือนเนี่ยฟอร์มกอจำได้ไหมที่ป้าอ้อยจะลงประจำกวนอิมมีกอเดียวแล้วมันหมดแล้วเขาเอฟไปแล้วป้าอ้อยก็เลยว่าจะมาลองขยายพันธุ์ท่านดูแต่บอกปรากฏว่าท่านไม่มีเนี่ยเห็นไหมไม่มีนอไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นป้าอ้อยก็จะไม่ยุกยิกจะปลูกเข้าเข้าไป เพราะฉะนั้นกวนอิมป้าอ้อยไม่มีละ ในเมื่อกวนอิมแล้วก็ต้องมาลืองาวกวนอูดูเนี่ยจะลุ้นเดียวกันเลย ที่ภาพออกไปแล้วก็งาวกวนอูที่งัดมาจาก กระถางนะชุดสุดท้ายอันนี้คือแม่ดังแม่เดิมแล้ววันนั้นที่พาไปอ่ะ ต้นหนึ่ง นั่นก็แม่ดังแม่เดิมเราจะมาลือกันนะจ๊ะเพื่อนๆแต่น้องอะมีนอต้นเนี้ยมีนอมาแล้วหนึ่งต้น หรือก็อาจจะได้นอนี่แหละแต่หัวไม่รู้เพื่อนๆป้าอ้อยไม่รู้จริงๆว่ามันจะใหญ่หรือเล็กนะเราต้องลือนะจ๊ะเพื่อนๆอึ๊บ ลือให้เพื่อนๆเห็นไปเลยป้าอ้อยก็ไม่รู้หรอก ป้าอ้อยที่เอามาผ้าหัวป้าจอมนั่นก็คือแบบว่าป้าอ้อยทำ YouTube ได้แล้วก็ <coughs> มีเพื่อนๆสนใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นต้นไม้มันยุบๆป้าอ้อยก็เลย นี่ถ้าถามว่าดินเนี่ยดินหมดธาตุอาหารแล้วนะเพื่อนๆเหนียว เนี่ยมันเหนียวมันไม่ดีแล้วเดี๋ยวจะป้าอ้อยจะต้องไปตากแดดแล้วก็ไปผสม ถ้าว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะจ๊ะเพื่อนๆแต่เราต้องไปตากแดดแล้วไปผสมไหม ป้าอ้อยจะ รื้อดินให้ดูให้ถึงที่สุด เราจะมาดูน้องกันว่าน้องมีหัวไหม อึ๊บ โอ้โห เพื่อนๆ <coughs> โอ้สำลักเลย <coughs> กินไอ้นี้มาด้วยแหละ มันมีหัวนะเพื่อนๆ อ้าว มันมาพร้อมกัน ทำไม แสดงว่ากวนอิมสร้างหัวช้ากว่าหากวนอูใช่ไหมเพื่อนๆป้าอ้อยนี่ผ้าวันเดียวกันเลยนะ กับมือตัวเอง <coughs> ไม่ได้นะนี่ ทำไมงาวกวนอูออกมาแทบอันเนี้ยนะไม่ได้ป้าจอมเลยนะผ้ากระติ้วริ้วขนาดนี้เลยเพื่อจะผ้าเป็นชิ้นๆนะเพื่อนๆซอยมันนะนี่ ดูหัว เออเฮ้อ นานเป็นอย่างนั้นซะอีกมีนอด้วยเอาไงดี แงะก็สิครับ แงะไว้ก่อนแงะน้องไว้ก่อนนี่เพื่อนๆเอาไหมเอาเนาะ ก็ว่าจะไม่ยุกยิกเขาแล้วก็เอามันเถอะ ในๆก็ในๆแล้วนี่ เนี่ย เพื่อนๆเนี่ยป้าอ้อยพาเพื่อนๆมาดูนี่แหละ ถามว่า โอ้โหแล้วนอกขึ้นให้จีมเลยนะเพื่อนๆนี่เคี้ยวๆนี่ใบเคี้ยวๆเคี้ยวๆโอ้ยเอียง เออเนาะมึงเนาะเดี๋ยวปัดแกงแดก ก็ว่าในเรื่องหกโล่งอีกนะจ๊ะเพื่อนๆ หกโล่งอ่ะ เนี่ย ถ้าไม่แก้น่ะน้องก็จะไม่ใช่ใบซี่แบบนี้หรอกนะจ๊ะเพื่อนๆอันนี้คือต้นแม่ต้นแม่ข้องข้อง ข้องต้นนี้ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ ต้องเลี้ยงมาขนาดนี้นี่ต้นแม่ที่ป้าอ้อยทำฟอร์มกอแล้วมันก็จะมีต้นหนึ่งที่ป้าอ้อยทำคู่กันอ่ะ อันนั้นน่าจะเอาไปผ้าเป็นชิ้นๆที่ป้าอ้อยแล้วก็ลูกมันที่มันไม่ค่อยโตแล้วป้าอ้อยก็ฟังในกระมังเพื่อนๆจำได้ไหม แล้วก็มีต้นนี้ <coughs> ที่เป็นฟอร์มกอ ต้นเนี้ยต้น ต้นเนี้ยคือแม่ของฟอร์มกอที่ป้าอ้อยทำไว้ และอันนี้ก็คือไม้แยกนอ ที่ป้าอ้อยจะทำฟอร์มกอแล้วก็แยกมันมาเนี่ยก็มาปลูกก็คือรุ่นเดียวกันของแม่นี่นี่ให้ป่ะเพื่อนๆ ต้องให้แก้อย่างนี้นะจ๊ะหกโล่งอ่ะใบเขาถึงจะซี่สวยน้องอ่ะถ้าเกิดเด็กๆยังไงเนี่ยน้องก็จะใบซี่นี่เพื่อนๆแต่ดีนะว่าป้าอ้อยแยกแยกนอมาเห็นปะมันก็จะโตไวกัดซี่สวยไวฟอร์มกอก็จะซี่นี้แหละอยู่นู้นแต่ป้าอ้อยขี้เกียจยก <laughs> ก็จะให้ดูพอมันเหมือนกันเพราะฉะนั้นป้าอ้อยจะบอกว่าการที่เราทำบอนซี่ที่ทำเป็นฟอร์มกอเพื่อนๆ เรื่องได้เปรียบก็คือน้องจะกัดซี่ไว น้องจะเจริญเติบโตไวเห็นไหมเพื่อนๆน้องจะเจริญเติบโตไว แล้วก็สวยไวสำหรับคนที่ ที่อยากจะมีต้นบอนซี่แล้วกัดซี่สวยให้ไวๆนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วบอนซี่ฟอร์มกอเห็นไหม <coughs> ถ้ามันเป็นฟอร์มกอเพื่อนๆฟังทางหัวเกิดมายังไงนี่เห็นปะน้องก็อันนี้คือสรุปนะน้องก็จะมีเนี่ยอยู่ในหนึ่งกอถ้าใครจะแยกก็แยกไปได้เลยถ้าใครไม่แยกก็ฟังทั้งกอแบบนี้นี่ก็คือข้อดี มีถึงจะได้เล็กได้น้อยกว่าการผ้าชิ้นหัว แต่ผลที่ได้ตอบแทนคุ้มค่ากว่าเพื่อนๆ ถ้าเอาไปค่ายค่ายได้ไวกว่า <coughs> ความสวยสวยกว่าผ้าชิ้นเพื่อนๆผ้าชิ้นมีการแพงนะจ๊ะแต่ถ้าทำแบบนี้ไม่แพงนะเพื่อนๆแพงไหมไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ป้าอ้อยว่าไม่แพง สำหรับคนที่จะทำ <coughs> เพื่อนๆป้าอ้อยบอกให้ฟัง ประมาณนั้นนะแล้วก็ลองดูแล้วก็ บอนซี่ป้าอ้อยก็ไม่รู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่เนี่ย เนี่ยเนี่ยหงาวกวนอูต้นแม่ที่ว่าดั้งเดิมจะมีสองต้นคือต้นนี้ก็ต้นวันนั้นฟังไปแล้วนี่มีหัวหัวใหญ่แต่กวนอิมไม่มีเพราะฉะนั้นกวนอิมป้าอ้อยก็เลยเลือกต้นเดียวเลยทั้งส่วนไม่มีอีกแล้วถ้าไม่หลับเข้ามาก็จะไม่มีแต่ก็คิดว่าคงไม่หลับหรอกแต่หงาวกวนอูบอกแล้ว เป็นบอนเทพของป้าอ้อยเลย อืโตไวโตดีโตอยู่ได้ทุกสถานที่เลยเพื่อนๆมันไม่เคยเป็นอะไรแถมงามอีกต่างหาก ลูกเต้าดก ดก ดกยังสวยต้นนี้จะไม่จะไม่ทำอะไรแล้วนะจ๊ะอืมเพื่อนๆจะบอกให้ฟัง แล้วก็จะมีต้นหนึ่ง อันนี้ก็คือ จะให้ดูว่าบอนแยกนออันนี้ไม่ได้ทำฟอร์มกอหรอก ก็แยกมาจากต้นแม่นั่นแหละที่ทำฟอร์มกอนะเพื่อนๆแยกนอหนอมีอยู่ต้นหนึ่งใกล้ราชาวดีเห็นไหม หนอก็กัดซี่สวยเนี่ยกัดซี่เลยนะเพื่อนๆเห็นไหม มันก็จะกัดเท้าแม่มาแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆผ้าชิ้นนะโอ้กว่าจะกัดอย่างนี้เพื่อนๆว่าเลี้ยงเท่าไหร่นี่ป้าอ้อยเลี้ยงมาสามเดือนแล้วนี่เป็นสายผอมตั้งแม่ได้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เออรุ่นรุ่นเดียวกับไอ้ที่อยู่ในกระมังเออในกระบุงนั่นแหละในตะเข่ง เพราะว่าป้าอ้อยแยกนอกมาจากหัวนั้นเนี่ยเพื่อนๆดูสิก็กัดซี่แล้วเนี่ย ต้นนี้ยังไม่มีเจ้าของนะจ๊ะถ้าใครจะเอาก็ทักป้าอ้อยมาป้าอ้อยจำได้นะจ๊ะต้นนี้ ใกล้ราชาวดีเนี่ยเพื่อนๆการที่ป้าอ้อยทำบอนฟอร์มกอและบอนฟอร์มกอเพื่อนๆถามว่าอ้าวป้าอ้อย ทำไมป้าอ้อยเลี้ยงแบบอยู่กับดินเลยอยู่กับดินกินกับทรายก็เพื่อว่าป้าอ้อยต้องการหัวไงจ๊ะ เลี้ยงให้น้องเพื่อให้หัวใหญ่ๆเพื่อป้าอ้อยก็จะได้มาขยายพันธุ์ป้าอ้อยชอบบอนฟอร์มกอเพื่อนๆดูแล้วมันมีเสน่ห์มันสวยดี มันก็มีความสุขความสุขกับการที่ได้ทำได้ดูแลน้องแบบเนี้ยแล้วถ้าปลูกฟอร์มกอ เพื่อนๆป้าอ้อยเน้นว่าน่าจะต้องใส่ดินเยอะนะ ปกติก็สูตรก็เหมือนว่าแหละใส่ใบไม้เยอะๆใช่ไหมใส่ใบไม้ซ้ำ ดินหนึ่งประมาณนี้แหละแต่ป้าอ้อยอะป้าอ้อยว่าต้องครึ่งต้องครึ่งสำหรับป้าอ้อยเอง เพราะว่าป้าอ้อยอาจจะปลูก <coughs> แบบว่าฟอร์มกอวางไปอย่างเงี้ย <coughs> ขอโทษนะจ๊ะ ฟอร์มกอวางแบบไปกับพื้นเพื่อให้น้องโตไวๆได้หัวไวอย่างน้อยสามเดือนสี่เดือนก็มีหัวไวแถมหัวแก่ด้วยนะเนี่ยดูเหงากวนอูอ่ะป้าอ้อยก็บอกว่าเข้าเดือนที่สี่ใช่ไหมเรื่อง เรื่องโอะเลยนะ อีกทีนึงก็ปลูกในดินก็ดีเพื่อนๆสำหรับคน เพื่อนๆที่จะปลูก ที่คิดว่าจะปลูกเออแบบว่าเอาไว้ค่ายหัวค่ายอะไรก็ฝังในดิน ปลูกในดินแต่ป้าอ้อยก็จะปลูกในกระถางแล้วแหละต่อไปเนี้ยพอเวลารื้อแล้วมันรื้อง่ายจะได้มาทำ YouTube ให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆมันรื้อง่ายดีเพื่อนๆก็จะได้เห็น <coughs> วิธีการทำของป้าอ้อยในแต่ละครั้งแต่ละครั้ง เนี่ยเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆคนไหนที่ยังสนใจเดี๋ยวเลยหัวนึงป้าซะ ใบป้ากันดำเพื่อนๆคนไหนที่ยังสนใจ บอนซี่ป้าอ้อย ป้าอ้อยก็ยังมีอยู่นะจ๊ะบอนซี่ก็ยังมีให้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 ดูเรื่อยๆ ให้นั้นเรื่อยๆนี่วันนั้นป้าอ้อยเอามาให้เพื่อนๆดูอวดเพื่อนๆว่าป้าอ้อยมีทศกัณฐ์แอบไว้ ไม่มีใครเอฟป้าอ้อยคงว่าแพงนี่จะบอกว่าน้องกัดซี่แดงออกมาแล้วนะจ๊ะ แค่กี่วันเองทศกัณฐ์ป้าอ้อยเห็นไหมนี่ เพอเพอโทรมาก็อาจจะไม่ค่ายก็ได้นะอโทอโททศกัณฐ์นะจ๊ะ จะว่าไปแพงก็ชายชนนะจ๊ะความสวยของน้องมีเป็นเลิศนี่ให้ดู อืม นี่ มหาราชานี่เห็นไหม ยังพอได้อยู่นะจ๊ะมหาราชาเนี่ยใครสนใจสร้างมา เป็นบอนเก้านะจ๊ะ อยู่ตับเทิดพระเกียรติเรื่องอะไรสักอย่างนี่ <coughs> นี่ว่าฉาป้าอ้อยเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางแล้ว เห็นไหม มันคืออะไรเพชรพันล้านเพื่อนๆลูกมันที่แยกมาตั้งแต่รุ่นแรกที่ได้มาซ้ำ ซ้ำต้นอะ มีคนเอฟไปแล้วซ่องต้นอันนี้ไม่ค่ายป้าอ้อยเอาเองมันมีซ่องต้นก็นั่นแหละมันมีซ่องกออยู่ในอันเดียวกันและที่แยกวันนั้นอยู่นู่นพร้อมค่ายนะอันนั้นจะกัดซี่เลยอันนั้นจะแข็งแรงกว่าที่แยกจากแม่มันมาอันนี้แยกมาก้อนน้านั้นนี่เลี้ยงมาไล่เดือนแล้วเพื่อนๆ เอาไว้คู่กับแม่มันแหละจะตั้งแม่เป็นต้นต่อไปเนี่ยเห็นไหมนี่คือบอน บอนแยกนอนะเพื่อนๆบอนแยกนอเพื่อนๆสามารถทำได้จ้าเพื่อนๆเรามาทำบอนฟอร์มกอบอนแยกนออย่างนี้กันดีกว่ามันก็จะช่วยใครไปใครมามันจะสะดุดตากว่าบอนใบเดียวๆนะจ๊ะเพื่อนๆทำไปเถอะ ใครถ้าทำเดียวๆค่ายเดียวๆต้นเดียวๆมันก็ดีเพื่อนๆเพราะว่ามันราคาถูกกว่าฟอร์มกอแต่ของป้าอ้อยก็ไม่แพงนะจ๊ะฟอร์มกอป้าอ้อยไม่แพงหรอกป้าอ้อยคิดว่าให้เทียบไม่แพงเพื่อนๆ ถ้ายังไงก็ วันนี้เป็นวันพระเนาะเพื่อนๆเนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนทำบุญแล้วก็มีบุญเยอะๆขอให้ได้บุญเยอะๆทุกคนเลยเพื่อนๆ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานการเงินอย่าเจ็บอย่าจนนี่เป็นไงเห็นเปล่าเพื่อนๆคิดดีทำดีในวันพระนี้พระใหญ่เข้าพรรษาเนาะเพื่อนๆเนาะ จ้ะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยป้าอ้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะเพื่อนๆถ้าพูดผิดพลั้งพลาดประการใดก็ขอให้เพื่อนๆให้อภัยด้วยนะเพื่อนๆที่น่ารักเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะแล้วก็เพื่อนๆเก้าก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูมาเที่ยวมาแวะเวียนห้าป้าอ้อยก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะเพื่อนๆป้าอ้อยก็ไม่มีอะไรหรอกก็มีแค่นี้แหละก็มีอยู่แค่เนี้ยแค่เนี้ยก็จะทำวนไปวนมาให้เพื่อนๆดูแค่นี้แค่นี้ <laughs> ก็อย่าเบื่อกันนะจ๊ะ ยังไงก็อย่าลืมเอฟบอลป้าอ้อยด้วยนะป้าอ้อยยังพอมีนะจ๊ะโทรมาถามเรื่อยๆป้าอ้อยมีทุกวันแหละเพื่อนๆอยากได้ต้นอะไรป้าอ้อยจะเสกปิ้งให้หมดแหละบางต้นก็ไม่มีหรอกเพื่อนๆพูดไป <laughs> วันนี้ป้าอ้อยก็ขอจบคลิปแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า